รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
มารถอะไร
พาไปดูที่รถ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการแถลงผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 3 นะครับกับภารกิจ จับกุม ผู้ต้องหาร่วมกันขนกัญชาอัดแท่งน้ำหนักเกือบ 2 ตันนะครับสามารถจับกุมได้เมื่อ วันที่ 26 ตุลาคม 2564 นะครับหลังจาก สืบทราบว่าจะมีขนยาเสพติดขนกัญชาผ่านเส้นทางดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 3 ก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้ผู้ต้องหารวม 4 รายโดยสามารถจับกุมตัวได้พร้อมกัญชาอัดแท่งน้ำหนักเกือบ 2 ตันนะครับเราไปดูบางช่วงบางตอนของนาทีปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมในครั้งนี้ครับ
เห็นหน้าได้ไหม
มันเข้าปั๊มพีทีครับแยกบัวลาย
ที่เข้า
พีทีครับ
เข้าปั๊มพีที
แล้วครับเนี่ย
มันเข้าปั๊มพีทีครับ
รถอยู่ไหน
รถ
อยู่ไหน
มารถอะไรเนี่ย
มารถอะไร
มาเพื่อนครับ
ขับรถอะไรมานี่รถตู้นี่
กุญแจ
ขับรถตู้มาใช่ไหม
นี่รถอะไรรถยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรรถตู้ครับ อ๋อให้มันใส่เกียร์ กุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถมากี่คัน มากี่คัน
มากี่คัน กี่คันถามกี่คัน
สองคันครับ
สองคัน ไปไหนมา ไปไหนมา
พาไปดูที่รถ
โอ้ยหัวเลย
ให้เท่าไหร่
ข้างหลังมีอะไรไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก
จ้างเท่าไหร่ ฮะ จ้างเท่าไหร่
คือของเนี่ยมาจากไหนคุยตรง
นครพนมครับ
นครพนมมีใครไปกี่คน
ไปทั้งหมด4 คนครับ
4 คนมีใครมั่ง
คนนั้นคนหนึ่ง
เราทำหน้าที่อะไร
ขับรถ
ขับรถนำ
ครับ
สองคนใช่ไหมรถนำ
ครับ
เดี๋ยวเข้าข้างทางก่อน ส่วนรถนำส่วนรถงานมีกี่คัน
2 คันครับ
เป็นรถอะไร
รถตู้เหมือนกันครับ
สีอะไร
สีเทากับสีขาว
สีเทากับสีขาว คนขับชื่ออะไร
ท็อปกับวุฒิครับ
ท็อปกับ
วุฒิครับ
วุฒินะ แล้วในรถงานเนี่ยมีของคันละประมาณเท่าไหร่
ไม่ ไม่แน่ใจผมไม่รู้
ไม่รู้ประมาณเอาดิประมาณเอา
น่าจะ20กว่าครับ
20 ลูก
ครับ
20 กระสอบหรือ20 ลูก
20 ลูกครับ
ของเนี่ยมันข้ามฝั่งหรือว่ายังไงมา
ข้ามฝั่งมาครับ
ข้ามฝั่งมา แล้วเราไปจอดรอที่ไหนตอนที่จะเอางานอ่ะ
จอดรอปั๊มน้ำมันครับ
ปั๊มมันอะไรอ่ะ
ปตท.ครับ
ปตท.ไปจอดกันกี่คัน
ตอนนั้น3 คันครับ
3 คัน แล้วรู้ได้ไงว่าของขึ้นแล้ว
เขาให้เบอร์โทรมาครับ
เขาให้เบอร์โทรมาเขาโทรมาบอกหรือว่าเราโทรไป
เขาโทรมาบอกครับ
เขาโทรมาบอกแล้วไปเอาที่ไหน
มาเลยมาเลย
แถวนครพนมครับ
เหรอเป็นริมตลิ่งเหรอหรือไง
ครับ
แล้วตอนที่เอาจากริมตลิ่งเนี่ย มีใครช่วยขนขึ้นน่ะ
ก็ผมไม่รู้ผมไม่ได้ไปเอาครับ
อ๋อไม่ได้ไปเอาเราแค่รออยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วมาเข้าขบวนกันยังไง รู้ได้ไงว่าเขาได้ของแล้วกำลังจะออกมาแล้ว
เขาก็
ติดต่อกันยังไง
โทรมาบอกครับ
โทรมาบอกแล้วระหว่างทางนี้คือไง คอไลน์หรือว่าไง ใช้วิธีการไหนในการสื่อสารกัน
ก็คุยใน Messenger ครับ
Messenger กัน
ไม่ได้ค้างสายนะ
ค้างคุยค้างสายไหมหรือว่าพิมพ์
ก็คุยค้างสาย
ค้างสายด้วยแล้วรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ว่าไอ้ตัวนั้นมันโดนแล้ว
ครับ
ก็รู้แล้ว เราก็พยายามหนี
ไม่ได้พยายามก็ขับรถปกติ
ก็ขับรถปกติแต่รู้แล้วว่าไอ้นุ่นโดนแล้ว
ครับ ครับ
มันบอกเหรอหรือว่ายังไงหรือได้ยินเสียง
ไม่ได้บอกครับ
ได้ยินเสียงก็
ครับ
ยินเสียงว่าตำรวจเข้าอะไรเงี้ยนะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินอะไรได้ยินบ๊อบบ๊อบอะไรไม่รู้
อ๋อบุ๊บบุ๊บบับก็รู้แล้วว่านั่นแล้ว เกมแล้วว่างั้นเถอะ นะ
ก็ประมาณนั้นผมก็ไม่รู้อยู่
แล้วทำมาแล้วแบบนี้กี่รอบแล้ว
รอบนี้ครับ
รอบที่สอง
คนขับใช่ไหมครับ
อ่
อยู่นี่พี่อ้อย นี่อยู่นี่อยู่นี่
ารอบที่สอง ได้ค่าจ้างครั้งละเท่าไหร่
40,000 ถึง 100,000 ครับ
40,000 ถึง 100,000 รอบนี้ได้ยัง
ยังครับ
ได้ยังไม่ได้ เหรอแล้วเราทำงานอะไร
ผมขับรถตู้วิ่งทัวร์ครับผม
อ๋อวิ่งทัวร์แล้วเห็นมีเสื้อมีอะไรด้วย
กู้ภัยด้วยครับเป็นกู้ภัยครับ
อ๋อ
ก็เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เมื่อวาน
ก็ ก็ต้องรับสารภาพอะนะอย่างนี้นะ
เดี๋ยว
ครับ
40,000 ถึง 100,000เนี่ยแล้วงวดเนี้ยเคสเนี้ย ได้เท่าไหร่
พรุ่งนี้ผมยังไม่รู้เลยครับ ก็น่าได้ประมาณ คนละ คนนำก็ได้ประมาณ 3-4 หมื่นครับ
ต่อคนนะ
ครับ
เรานั่งมาสองคน
ครับ
คนละ3-4 หมื่น ใช่ไหม
โอเคตามนั้นนะก็แสดงว่าครบถ้วน